ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับป้าแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะโอ้เออวันพุธพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามศูนย์ห้า ห้าเจ็ดห้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วันพุธที่ยี่สิบพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดเก้ากับสองเน้นที่สองพี่น้อง ครับเก้ากับโบมาสองกับโบมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดเบิดนะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เตรียมมือในโทรศัพท์ก่อนเด้อ บนล่างวิ่งรูดห้ากับหก ครับ ห้ากับหกเน้นที่ห้านะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองนะครับ ห้าสาม หกสาม เจ็ดสามนะครับ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่นะครับ ครับปูเนี่ยในที่หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับติดห้าก็จะมีห้าสองนะครับ ห้าสาม ห้าสี่ นะครับ ครับแต่ว่าตัวที่บติดหากะ ระวังไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บางที่ก็บ่มาตัวเน้นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับจังได๋ก็ขอให้ปังๆคอยเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้พี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนายี่สิบสองพยหกเจ็ด ครับห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสามห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจังไดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอไว้พรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม